เอาครบเสร็จแล้วมือมานำหาผัว เอาแม่ มือมานำหาผัวว่า แอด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 มึงเบิ่งนี่นี่แอด มึงบอกเนี่ยพอที่นก่อนเบิ่งบักธนุว่า เออ มือมานำหาผัว มือมานำหาผัว ว่าเป็นญาติ ว่าเป็นเมียน้อยหัวหน้าไสวัด เออที่ปรึกษาไสวัดเออ ก็เลยไปถามยายยุยายยุนี่ทางเขานี่ว่า เออ ผมก็ได้ตัวว่าถ้ามัก เขาเจ้าหลายกันเขาเจ้าทิมก็ มาหาผมก็ได้เออ เป็นโทษจีบ จากบ้านนี่แหละ โทษจีบกันเนี่ยบ่ได้โบ้เนี่ยนั่นว่า ถามตอบได้เอาถามตอบออกมาแล้วเนี่ยหลักฐานนะหลักฐาน รีดไล่ซื้อออกมาเลยนะ คอเซ็นเตอร์นะเออถามตอบเออคนที่ได้อ่าน เออ ผู้ใดวะ มากับลูกดิมากับลูกสองคนเออ มากับลูกสองคนบุญมีบุญธรรมเบิ่งดู ใส่แว่นตาคือกูนี่นะที่กูเซลฟี่ลงเออ